เอาล่ะค่ะ และตอนนี้ก็ตักปลาร้าลงไปแล้วในตำกุ้งสด
อันนี้รายการอะไรคะ
รายการเทยพาชิมค่ะ
เทยพาชิมอ๋อ
อยู่ร้านไหนวะ อยู่ร้านสาย อยู่ร้านทางใดร้านทางใด
นั่นไงนั่นไงนั่นไงไปดูร้านก่อน แล้วก็
พิกัดร้านนะคะ โอ้เตาถ่านเอ๊ส้มตำน้องอเดลนะจ๊ะ ชิปกับเดล ไม่ใช่ น้องอเดล
เหนียวแข็งนะคะ
เอา <laughs> ใส่ละคนต่ำเอ๊
อันนี้ก็ ปูนานะคะ
ปูนาขาเกไหม
มันก็ไม่เกนะแต่มันพับขาไว้อะ
ขาปกติโอเค ได้
ได้ไหม
ได้
วันนี้เราจะได้กินไหมคะ ถ้าเราจะคุยกันอยู่ตรงนี้ คือแบบว่าลืมว่าใส่อะไรบ้าง
แล้วเข้าใจละ สำหรับการปรุงรสชาตินั้นก็เสร็จสิ้นไปแล้วแหละ ต่อไปจะเป็นการใส่วัตถุดิบ ซึ่งเป็นถั่วฝักยาว
ยาวจริงนะคะ ไม่เชื่อมาวัดดู
ยาวมาก ยาว3ครั้งเลยจ้ะ ยาวยาวยาว
อันนี้คือตำกุ้งนะคะ ไม่เน้นมะละกอนะคะ เพราะเราจะเน้นกุ้ง เป็นตัวตัว
ได้
มันไม่ชีเลยอ่ะ
อุ๊ย อันนี้เป็นกุ้งขาวสดที่เราแกะเปลือกและล้างทำความสะอาดแล้ว มีการลวกนิดนึงโดยน้ำอุณหภูมิ 70 องศาลวกในประมาณ3นาทีก็พอ
เย็นมาก
คือจุ่มบึบ ในน้ำที่พดบึบบับบึบบับนะคะ
อะไรคือบึบ
สาวพิมพ์น้ำพดบึบบับบึบบับค่ะ
เพราะเขาอยากมีส่วนเกี่ยวข้องข้างหลัง
จ้ะ
ทำอะไร
อันนี้เป็นคุณแม่ป้านะคะ
อันนี้คือป้าแม่บ้าน
อันนี้คือตารอสกับน้าช่วยนะคะ ที่อยู่ข้างบ้าน ขณะนี้เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันกับกุ้งสดที่เราเพิ่งสับเข้าไป และเราชิมรสชาติก็สามารถตักใส่จานที่สวยงามได้นะคะ
แล้วใครจะชิมแล้วเนี่ย
ชิมมาโลด เพลงคลอเราก็จะโดนลิขสิทธิ์นะคะ เราก็จะโพสต์ไม่ได้
เฮ้ยมันน่ากลัว
แซ่บเสย เลิศ
ยัง
โอ้ยไทยหากินก็ได้ และเสร็จสิ้นนะขณะนี้นะคะ
เอาคุณยังไม่ตักเลย
เอาตักออกมาก็เสร็จแล้ว ซึ่งกุ้งก็สุกพอดีไม่ใช่ อันนี้คนละอย่าง มันจะเป็น competition between the fresh shrimp with a shrimp well done in the same plate that you see.
ไร
นี่ไงรถสีขาว ฉันมาแล้ว จ้างรถผู้ใดมา เพิ่นมาซื้อหยัง
อยู่นี่ค่ะ
ผู้ใดอะ
มองไม่เห็น คุณหมอ
อ๋อเหรอ ไม่เกี่ยวกับเราอันนั้นเขามาติดต่อกันนะ
นัดคุณหมอไปนวด
อ่ะแล้วเราบอกเฮ้ย
เสร็จค่ะเสร็จไม่เสร็จก็ต้องเสร็จ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ
เลิศ
กินได้ไหมอีกเรื่องนึงนะ
Let's go ค่ะ ไปกินกัน